อันนี้เห็นบ่
เออ
มาค่ะนี่
อืม
ออมมีหยังก่อ
อ้อมเขียดจ้าอ้อมเขียด
ออมเขียดใส่ผักใส่ติ
ที่
อ้อมเขียด
ใส่ให้เขียด
พัก
นี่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 
โอ้ยเขียด
นี่เขียดนี่นี่เขียดกิ้งเก่ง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 เก่งกิ้งเก่งกิ้งเก่ง
เอ้ยคักเลย เอ้ย
เขาเอ่ยว่าเขียด
เขียดนี่หยังคะ
เขียดค่าค่ำ
เขียดข้าค่ำโอ้ยคักเลย
เอ อย่ามฝนตกมันออกไข่
เออ เออ
เอาไปจับ
เอาไปเอาแนวใดมานี่วิธีการไปจับมันนี่
ไปจับอึงจับอะไรมันออกไข่น้ำไห้น้ำ
เป็นแนวเด้
จับเขียด
หน้าน่ะ จับเขียด
โอ้ย บ่
เออเวลามันอยู่จังซี่
เป็นพื้นบ้าน
อันนี้ฝนบ่ตกหรอกมันอยู่ป่าข้าวโพด
เวลามันอยู่จังซี่ก็คุบ
ออมใส่ผักใส่
เออมันอยู่ป่าข้าวโพด
คุบจังซี่แล้วนี่
เออโคม
เอา
เออเอามาเฮ็ดแล้วบัดนี้เอามาลวกน้ำร้อนเนี่ยมันตายนี่
หักขาอีบ่ บ่หักขาสมะ
บ่
หาขาได้เข้าใส่ผักแพแยง
โอ
ใส่ผักแพแยงแล้วไปจุ่มลงน้ำร้อน
้เป็นนั่นให้เป็นถุง
เออเข้าใส่เห็ดเป็นถุงมา
ถุงแพงแยงเขียวๆเออ
เออถุงพะแยงเขียวๆ อันนี้เขาว่ามันเกิดมาเป็นอาหารคน
อืม
ใส่ข่อยไปหน้ามือน่ะมันว่าอยู่ป่าข้าวโพดบ่อึดบ่อยากอีแม่ไปเก็บเอาข่อยได้แต่
อ่า
มื้อ
คัน
บักเครื่องถุงนึงมัน
นี้เฮาสิออม
อันนั้นตำพริกตำอีหยังมันเป็น
มื้อนี้สิอ้อมเขียด
ตำพริกใส่ออมเขียด
ตำหอมตำบัก
ใส่อ้อม
ตัวนี้
พริกใส่
เขียด
อืม
นี่ผักไส้นี่
นี่ผักใส่ปลูกเองพร้อม
นี่ผักไส้นี่ ผักไส้ปลูกเองปลอด
ปลอดสารพิษทั้งนั้นบักพริก
ปลอดสาร
สารพิษ
มื้อน่ะปลอดสารพิษเบิด
พิษแม่พี่น้องพุ่นพ่อ
นี่
ผักอีตู
มีแต่ขี้
อืม
ผักหอม
งัวยอดบักบวบตะไคร้
เออ
ผักอี
มัก
แม่ตา
ตูผัก
พริกมัก
ซ่อน
หอม
หอม
มันซ่อนเนาะ
ปลอดสารพิษทำกินเองแล้ว
ปลอดสารพิษ ใส่หม้อนี่บ่หม้อแกงเฮา
เวลาหมอที่หมอที่
เออหมอแกงหน้าหมอ
โอ้นี่ว่า
แกง
แกงหน้า
หม้อแกงหน้าโอ
หมอแกงห้น้าคือหมอแกงหน้าหมอคนดำ
คักเนาะพุ่น หม้อกำลังเดือดโอ้วิธีการเพิ่นเอาใส่กันไฟ
แกงในแกงให้แกงหน้าแกงหัวแกงสวน้
โอ เออ
บ่แม่นแกงภัตตาคาร
อืม
แกงนี่เอาบักพริกใส่หม้อ
นี่แหละ แกงโบราณเขาเอิ้นหมอโบราณ
แกงบ้านเฮาแกงโบราณเออ
กินแบบโบราณ
ยันแบบโบราณย้อนยุคเฮาคือเก่าพี่น้อง
ย้อนยุค พวกอายุ95 115ปี 150ปี 120 ปี
เออ เออบ่มีสารปลอดสารพิษผลผักเพิ่น
คนคู่มือนี่บ่ทันฮอด 60
เออ
เบสโมลี
หาวายวายลมตึงลมตึง
วายขอติ เนี่ย
หงายท้อง
บักบวบแม่นบ่นี่บักบวบ
มัน
บวบอยู่
เครือบวบ
บวบ
ข้างบวบอยู่ข้าง
บวบข้างแล้ว โอ้สุดยอด
เอาไปต้องเหลวสิมาต้อง
เฮาใส่พริกเลยเด้อพี่น้องเอาหม้อ
ใส่พริกใส่เกลือแล้วเอาสิเอาอันเขียดลงเด้อบาดนี่
อืม อันนี้เฮาแช่แข็งเฮาลวกแล้วเฮาแช่แข็ง
เออลวกแล้วมันแช่แข็งไว้นี่ใส่ห้องฟรีซไว้นี่
โอ้มันหลาย
เขาได้มาให้มือนั่น
ลูกไส้เราไปจับ อืม
นี่ เขา เฮ็ดไว้เกลือหมา
โอ
โอ้
หมาบ่
้ย
<laughs> เลี้ยงหมา
คนกินบ่เบิดแล้วมาไว้แต่เกลือหมา
โอ
หมาบ่กินแล้วไปเกลือปลาต่อ
้ ได้น้องป่าเราก็มีพี่น้องเอ้ย
เออ
เฮาสิเฮ็ดหลายอยู่บ่สิกินเบิดอยู่บ่นี่
บ่เบิดดอก
ยายสู้กินอยู่บ่มื้อแลง
กินอยู่บ่จักแหลจักหน่อย
เฮ็ดเพื่อยายสู้ก่อนเนาะ
จักหน่อย
อ่ะเอาเบิดโลด
ก็สิว่าใครว่าออกโฆษณาอย่างนี้
อืม
เพื่อยายสู้ก่อนยายสู้เราก็สิมักดูจักเขียดหน่อย
อืม พุ่นน้องป่าพี่น้อง
อยากถึงเหบ่มา
น้องป่า
แตกมาซะหรืออื่น
แตกมาสุดๆซะทีพุ่นน้องป่าเพิ่นค่ะ
ได้เด้บ่แม่นน้องฟรี
อืม
ไม่ใช่น้องฟรีนะคะ
เอ้ยผักงามค่ะพี่น้องเอ้ยขนาดแดดๆพุ่น
เขาบ่มาซักเขาอย่างนี้เนี่ย
เขากำลังสร้างแล้ว
อ้าวไม่ใช่น้องฟรีค่ะ น้องปลูกกินเอง
บ้านเพิ่น หน้าอยู่บ้านบ้านอยู่หน้าพี่น้อง วันนี้เขาสิแกงเขียดอ้อมเขียดน้อยค่ะ
เอาเขียดเอาไฟใส่อีก
ไฟใส่อีก
จบกินก็กินลำเทือ เพิ่นมาอยู่อันบ้านเฮานั่น อันนี้เอาหมกม่วงใส่จักหน่อยให้อยากให้มันเปรี้ยว
ญี่ปุ่นเขาก็สิมีรถบัส
โควิดบ่มีเด้ ช่วงโควิดเข้าเศร้าคนบ่หลาย
ใส่มะม่วงอยากให้มันเปรี้ยวนิด
ใส่บักม่วงน้ำค่ะให้มันเปรี้ยวออกเปรี้ยวน้อย
ให้มันออกเปรี้ยวน้อยนึงมันสิกันข้าว มันสิบ่ให้ข้าวเขียนเฮายันมันข้าว
อ๋อ ป้องกันคาวนะคะทุกคน
แต่ว่าตะไคร้หัวหอมเฮาใส่แล้วแต่ที่แรก
อ้าวรอสักครู่เปื่อยก่อนบาน
อีกสักครู่
เดี๋ยวเรามาดูกันตอนใส่ผักและตอนเข้าปาก โอเค
มันจะเป็นยังไงที
โอเคบานใส่ผักแล้วพี่น้อง
ใส่ผักแล้ว
ใส่ผักได้บาน
ขั้นตอนสุดท้าย
สุดท้าย
ใส่ผักลงไป แล้วเราก็จะใส่ผักนางรัก ผักอีตู
ใส่ผักอีตูพี่น้อง อาหารเที่ยงของเฮามื้อนี้ เมนูจัดจ้านในย่านนี้
ออมอันนี้เขาต้องใส่ข้าวคั่วนะนี่ใส่ข้าวคั่วแล้วแต่แรกนะ
ใส่ล่ะ
ใส่แล้ว
โอ้มันบ่เปื่อยบ่
โอ้ยมันสีมียังไงดิ ข้าวคั่วมันก็เป็นข้าวมันสิเป็นหยัง
มันแซ่บด้วยข้าวคั่ว
นั่นดิมันหอมขึ้นมาอยู่นะ รสโอชาอะไรนี่อันนี้เขาเรียกออมเขียดน้อย
สดๆจากเตา
อันนี้เขาเรียกออมเขียดน้อยเนี่ยซีมได้แล้วนี่
โอเคบ่ค่ะโอ้ยสุดยอดค่ะ
แซ่บแล้ว
อ้าว ต่อไปก็ใส่ปากด้วยบานพี่น้องเอ้ย
ไปกินข้าว
มาจ่าเวลากินได้บานนี่อย่ารอซาคันเอิญ
แซ่บเด้อ
สิฟ้าวมา พระเจ้าเอ้ยสิฟ้าวมาพี่น้องขา <laughs> แกงเขียดเท่านี่ล่ะ
แซ่บเด้อออมเขียด
ตำบักหุ่งเขาก็มีเอาลุงหวังเด้อสั่น
เฮาเอิ้นเลยเด้เอาออก
เอิ้นเทื่อนึง
ไปใส่ปัง
เอิ้นเทื่อนึงพ่อ
เอิ้นน่ะ
การเอิ้นการกินข้าว ออม
คุณเลยมาทางกิน
เขียดพี่น้องพุ่น
ตำบักม่วงกับปานนี่
ตำบักม่วงกับมีพุ่นบักม่วงแซ่บๆมาซีมเบิ่งบาน ขมอำลำนะพี่น้อง
แล้วก็อยากให้ต้น อัน ผู้ผาเฮ มาปลูก ซื้อมัน
แซ่บ ผมพวกใส่
ผมจักหน่อย
เนาะอำลำแซ่บ
อำลำ
พี่น้อง
ทั้งผมทั้งเปรี้ยวนี่เดี๋ยวผู้ใดอยากบ่ท่านสะใจ
พริกอ่อนจะหวานเนี่ย
ใส่แบบพริกอ่อน
โอ้แซ่บ
กระดูกน้อยๆอ่อนๆมันสิยังแจ๊ดๆอยู่
แคลเซียม
เขายำกินได้
คือว่ามีดินทรายฮะ
ให้มันน่าเอาเขาขังไว้ละมื้อหนึงแล้วมันสิมามี มันก็ออกเบิดตัวเนาะ
อืม
เขาไปไต่มาแล้วเขาขังไว้คืนนึงอ่ะ
บ้านเนาะมันห่อนมันน่ะมีเนาะน่ะออก
มันบรรณสะอาดตรงนี้ มันสมบูรณ์
ว่าแม่นหลานไส้วางซิเขาบอกให้ฟังจ้าเขตอื่นมันเป็นอิหยังก่อมันบ่มีอะบ้านมาคักหลานไส้ปลูกข้าวโพด
น้ำมันบ่ได้ฉีดยา
มันบ่ได้ฉีดยาบานมันละมาบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเขียดน้อยน่ะมันร่วมกันอยู่แถวป่าข้าวโพดเธอ เธอก็เลยไปไต่ไปจับมาได้หลายจ้าทุกคน เขตอื่นเขาเจ้าอันฉีดยา ยาฆ่าหญ้า
เขียดมันก็หนีจ้ะ
เขียดมันหนีมันบ่อยู่จ้า
มันบ่อยู่
บ้านนี้หลานใต้ไปปลูกข้าวโพดมันละบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าแม่นบ่ล่ะ
มันอยู่แถวไกลๆเขาสวนยาง
เออมันละมาบ้านเนี่ยนอกนั้นมีแต่สวนยางเขาเจ้าฆ่าหญ้าน่าจ้ะ
นี่น่าคงเดียวบ่เคยฉีดยา
คง
มันก็มันอยู่ห่าง
สุดยอด
คนไปหากินหน้าห้างมันแซ่บๆอยู่ แต่เฮามันก็บ่มีผู้ใดอยู่เนาะ มันเฮาก็ไม่มาอยู่ปีนี้บักเบีย
แซ่บพี่น้อง แซ่บจ้า
ทั้งขมทั้งเปรี้ยว
ฝากด้วยเด้อ ตามติดชีวิตปะปายา Channel เนี่ย จะมันเลิศเลย อยากกินฮอตเขียดหน่อยพี่น้อง โอเคเด้อจ้า คลิปนี้ฝากแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย